สวัสดีครับช่างหนุ่มโมดิฟายครับวันนี้มาขี่รถวิบาก ATV เล่นกันครับ <laughs> โอ้ว่ามันนี่ครับคันเร่งดูครับคันเร่งใช้มือดีนะครับตะโก้แบกเอาครับ เกียร์นี้มันสลับกันนะครับ แล้วดอถอยหลังครับเกียร์กระปุกครับ เกียร์มือดอถอยหลังปุ๊บเดี๋ยวแป๊บ เกียร์สองครับ ทางอบต.หนองขมานครับ วันนี้เราจะไปดูป่าเห็ดละโงกครับหลังโรงเรียนครับป่ายาง โอ้นกเขา เอ้ยกดคันเร่งมาเลยครับ กดขอกเลยครับโอ้ระวังหลุม แมง เฮ้ย วิ่งเกียร์สองครับ อันนี้คันนี้เขามาคว้าลูกสูบนะครับมันหลวม โอ้ผมลืมจมลมยาง ยางก็รู้เลยครับ ใช้ลูกสเมียใส่ครับของแท้ สลักมาเท่ากันครับ เครื่องกินนะครับ125 ซีซี ลูกใหญ่วาล์วใหญ่อยู่ อันนี้เส้นทางที่หลังอบต.หนองขมานครับข้างๆเรียนโรงเรียนหนองขมานครับ แอบดูสาวโรงเรียนครับ สวนเมลอนก็มีครับ คลองเส้นนี้มีผมเลยครับขี่วิบากมาครับ มอไซค์บ้าง โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยนี่มันดีครับ ขี่ไปหาเห็ดไปหาปูหาปลาก็ได้ครับรถอย่างนี้ ทำฟาร์มวัวแล้วก็ไปเลี้ยงขี่ไล่วัวก็ดีครับ โอ้ย ดึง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  <laughs> คงมันเดียว แต่มันไม่คล่องเหมือนรถวิบากมอไซค์หรอกครับมอไซค์มันจะวิ่งเร็วกว่านี้แล้วก็มันมีสองล้อมันคล่องแคล่วครับมันแคบ นี้มันต้อง ช่วงล้อมันสั้นครับ ไปเร็วก็อันตราย พลิกได้เหมือนกันครับ โอ้ยเจอหลุมก็ตีลังกาได้ครับ ไปกันครับ ดึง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  มอเตอร์ไซค์ล้อหน้าเรามันจะวิ่งใกล้เคียงกันนะครับนี่มันล้อพ่วงครับ ครับโอ้โหรอยเขามาเลี้ยงวัวครับ ไข่เนี่ยครับ โอ้โหเสียวหลุมนะครับ เจอหลุมในเกมแล้วครับ ครับถอนเกียร์ครับ โอ้โห ป่าเห็ดครับโอ้ What's dog <laughs> ครับ หลังโรงเรียนครับ มีนกพิราบด้วยครับมีอยากเอาวิบากแอบทำสามขี่เล่น อย่างมันเลยครับ อากาศด้วย ครับดูเห็ดละโงกครับแถวนี้นะครับป่าเห็ดละโงกครับ มีต้นยางครับ โรงเรียนปลูกไว้ จะเกิดอย่างนี้นะครับแถวบ้านป่าเหมือนกันครับ แต่ในสวนป่าไม่ค่อยเกิดหรอกครับมีแต่พวกเขาปลูกไม้ยูคาครับไม่ค่อยเกิดหรอกครับ ครับ อย่างมันวะ หลังโรงเรียนหนองขมานนะครับ อ้าวครับ โอ้ ไปดูเห็ดละโงกกันนะครับแป๊บนึงครับ อ้าวมันเขียนแล้วนะครับเนี่ย ว้า ปิดงั้นครับ ไม่ต้องเล่นคันเร่งด้วยทีนี้ อยู่ครับเห็ดละโงกมีหรือเปล่า แต่เจอนี่มาแล้วครับ ไปให้แม่แกงอย่างอร่อยเลยครับ ครับบรรยากาศทางโรงเรียนหนองขมานตอนเช้านะครับ วันก่อนฝนมันตกดีไปเลยชุ่มๆอยู่ครับ เจอสักดอกมั้ง ครับ คล้ายๆมีคนมาเขี่ยแล้วครับเนี่ย มีขี้วัวแล้วครับ โอ้สงสัยเขามาหาแต่เช้าแล้วครับ เจอแต่ขี้ควายครับ เจ้าเห็ดละโงกไปไหนครับ โอ้ต้นยางนี่มันดีครับ ไม่เห็นเกิดมันอย่างสวยเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ กลับไปทำงานแล้ว <laughs> อย่างมันเลยครับวันนี้